ต่อนี้บาทตราแผ่นดิน1 บาทตราแผ่นดินปี 2505 ค่ะตราแผ่นดินเขาจะมี2 พ.ศ. เนาะ2505กับ 2500 2500เขาบอกว่ามีส่วนผสมของเงิน เหรียญเขาจะนิ่มนะคะเหรียญเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ดูเขาจะขูดจะข่วนเยอะอันนี้จะเป็นเหรียญหมุนเวียนปี 2505 ไปน่ารับซื้อเหรียญละ4 บาทเหรียญนี้หนักมากนะคะเหรียญใหญ่นะคะ27 มิล เนี่ยค่ะ เหรียญหนัก27หรืออะไรนะป้านาก็พูดมั่วพูดผิดนะขออภัยค่ะไม่ใช่27เหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน อ๋อถูกแล้ว27 มม.ถูกแล้ว ค่ะ เหรียญเขาใหญ่ ใหญ่กว่า10 บาทปัจจุบันอีก10 บาทปัจจุบันยัง26 มม.นะคะ เหรียญนี้นะคะป้านารับซื้อ4 บาท ค่ะถ้าใดมีอะไรต้องการค่ะยังเหรียญราคาไม่สูงอ่ะป้านาไม่อยากให้ขายเลยจริงๆค่ะทุกคนเพราะขายเราก็จะได้เงินไม่เยอะใช่ไหมคะเราได้เงินไม่เยอะค่ะถ้าเรา เก็บไว้ได้นะคะถ้าถึงเราถึงจะไม่เป็นนักสะสมนะคะแต่ถ้ามีนะคะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะสักระยะหนึ่งป้านาเชื่อว่าไม่แน่นะคะเศรษฐกิจดีๆนะคะเหตุการณ์ปกติอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะมีราคาเนาะหวังว่าเช่นนั้นนะคะความหวังจริงๆนะความหวังของนักสะสมเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเก็บไว้ก่อนสักวันหนึ่งเผื่อจะมีราคาไม่มีก็ไม่แปลกนะคะแล้วก็มีความสุขที่เราได้ครอบครองที่เราได้เก็บเนาะ ค่ะก็เป็นความสุขของเรา อันนี้เป็นอะไรเขียวๆเป็นสนิมเขียวสวยจังเลย เขียวแปลกจังดู เขาน่าจะไปโดนน้ำยาอะไรสักอย่างนึง ค่ะนะคะเหรียญตามนี้นะคะตราแผ่นดินรับซื้อ4 บาทอะไรอีกครุฑเฉียงไปแล้วครุฑตรงไปแล้วนะคะกลุ่มเหรียญนี้นะคะก็ไปหมดแล้วบอกอะไรอีก มีอะไรที่จะคุยอีก อย่างเหรียญหยิบมาเหรียญ เจอเหรียญสมเด็จย่า เหรียญ84 พรรษาสมเด็จย่า5 บาทจริงๆเหรียญนี้ไม่ใช่เป็นเหรียญตัวติดนะคะเหรียญนี้ผลิตเยอะกว่าเหรียญอะไรนะ เขาควายอ่ะเขาควายที่เราเรียกกันเขาควายกีฬาเอเชียนเกมอ่ะเนาะ ผลิตเยอะกว่าแต่ราคา เหรียญสมเด็จย่าเขาได้รับความนิยมสูงกว่าราคาสูงค่ะราคาแพงกว่า มาเดี๋ยวเจอเหรียญอะไรก็จะได้บอกแล้วก็อ๋อเหรียญ93ไหนละเมื่อกี้เจอ93แวบๆหายไปแล้วเหรียญ2493ค่ะทุกคน2หาไม่เจอ2493นะคะ5สตางค์2493รับซื้อ15บาท10สตางค์2493 25บาท25สตางค์2493 20บาท50สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ20บาท ค่ะ นะคะท่านใดมีนะคะต้องการขายนะคะก็ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปลงมา ใต้ คลิปนี้ได้เลยค่ะ อย่าพิมพ์ว่ามีนะคะมีครับมีครับป้านาขอไม่ตอบนะขอตอบเฉพาะคนที่ลงรูปนะแต่บางทีป้านาอาจจะตอบช้าหน่อยนะคะทุกคนป้านาทำคนเดียวค่ะขายของไปตลาดนัดนะคะไปตลาดนัดไปตั้งร้านขายของแล้วก็รับซื้อที่ตลาดนะคะ ทุกสิ่งอย่างป้านาทำคนเดียวหมดแล้วเพจป้านาก็ไม่มีแอดมินนะคะป้านา ตอบเองทุกอย่างเลยที่ป้านาตอบไปบางครั้งนะคะป้านา จะใช้เพจบางเพจป้านามีหลายเพจนะคะเพราะว่าช่วงที่ลงคลิปไม่ได้ป้านาก็สร้างใหม่ไปเรื่อยเลยนะคะสร้างใหม่เสร็จแล้ว ก็เลยเป็นหลายเพจแล้วเลยไม่ลบค่ะเสียดายตอนแรกว่าจะลบทิ้งก็ไม่ลบดีกว่าเสียดายเก็บไว้ดีกว่าเสร็จแล้วบางทีป้านา เจอคอมเมนต์ไหนมาบางทีป้านาเปิดเพจไหนอยู่ไปเจอป้านาก็ตอบเลยนะคะบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ ป้านาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะใช่ป้านาหมดแหละป้านากำลังจะเปลี่ยนโปรไฟล์อยู่เปลี่ยนให้มันเหมือนกันหมดจะได้ทุกคนจะได้ไม่งงเวลาป้านาตอบ จะได้ไม่คิดว่าเป็นคนอื่นมาตอบเนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะได้ทำการซื้อขายกันแล้วค่ะทุกคนที่ตลาดไทยโซนคลองถมวันอังคารนะคะ วันนี้ทำการซื้อขายแล้วค่ะเปิดบิลได้การรับซื้อทั้งหมดนี้150 บาทค่ะทุกคนทำการซื้อขายแล้วค่ะร้านป้านาตลาดไทยโซน